DKS
โอเคครับผมสวัสดีครับกลับนี้กับผมฟีแอดเดฟฟี่มั่วเลยนะ
แอบแบล็ค
กลับมากับผมวีล็อกฮะแล้ววันนี้นะผมมาใน GTA V กับด่านเครื่องบินแล้วก็ปะทะกับจักรยานแล้ววันนี้ครับผมเรามีแขกรับเชิญพิเศษ
มึงมัวแต่เปิดตัวออกตัวอะไรสัก
นะวันนี้นั่นก็คือใครฮะคนรับเชิญพิเศษของเรา
ผมเป้ Steep Family ครับผม
โบ๊ทสิครับ
<laughs>
วันนี้มากับคุณโบ๊ทคุยนะครับผมหรือจาก channel Steep Family นั่นเองนะวันนี้เราจะมาร่วมเดิน
ครับผม มา
เอ้า
ทางในการเล่น GTA กับเรานะเอาให้แกตกไปคนนึงอ่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวอธิบายนิดนึงว่าด่านนี้เราผมเป็นเครื่องบินนะฮะส่วนคุณโบ๊ทก็จะเป็นจักรยานให้ผมไล่ชนนะฮะส่วนคุณโบ๊ทก็ต้องขับจักรยานไปถึงพวกเครื่องรถถังอะไรให้ได้เพื่อเอากลับมายิงพวกผม
ได้เลยอ๋อโอเคครับผม
ต้องขับไปทางไหนอะพี่
ตัดไปฮะ
ดูรู้สึกว่าชีวิตดูลำบากนะ
เฮ้ยเหลือใครคนหนึ่งอ่ะ
ไม่แล้วเราต้องขับทางไหนเนี่ย
ไม่ใช่เหลือใครคนหนึ่งใครตกไปตาย
โอ้จะตัว
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
โบ๊ท
ไปเนทโชว์ฝีมือเนท
มันเร็วๆกดอะไรอะ
มันกดเร็วมือเลยวะ
เร็วๆกดอะไรอะ F
เออ
F อุ้ย
ไอ้ฮะ
เอฟมันเบรกเฮ้ย
พี่บุ๋ม
แล้วกูก็เชื่อ
ไอ้เนทไอ้เนทไอ้เนทไอ้สัตว์เกือบ
เฮ้ย
เฮ้ยแผนเราสำเร็จแผนเราสำเร็จ
ไอ้ดึง กด F มันกระโดด
เอาเว้ย
อย่า
ลงไอ้สัตว์
อย่า
ขึ้นไม่ได้
มันนี่
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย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 
ดูไม่ถูกขึ้นไม่ได้เดี๋ยวก่อน
อย่า
มึงลงมานี่
ไป
มึงลงมานี่มึงลงมาเอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
โอ้โห
อย่า
ไอ้เหี้ยไอ้เกือบโดน
โอ้ย
ผมนี่นักขับจักรยาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่พัดไม่พัดไม่โอ้โห
ผมนี่นักขับจักรยานก็บอกแล้ว
เหลือใครเหลือใคร
เดิน
เนท
เน็ต
ไอ้เนทไอ้เนท
เน็ต เน็ตพี่เป็นตัวล่อให้แล้วเน็ตโชว์ฝีมือ
อ๋อ มันทำไมมันขับช้าจังวะ
เน็ตโชว์ฝีมือเน็ตพี่เป็นตัวล่อให้แล้ว
โอ้ยมีทางศาสตร์นรกหาย
กด F2 ที
ตายยัง
ไปเน็ตเน็ตโชว์ฝีมือเน็ต
ใครอยู่
แต่เขาไม่ดูถูกเรา
ผมมีร่มชูชีพผมมีร่มชูชีพ
เอา
ได้เฮ้ยกูทำได้เฉยเลย
เจ็ดเจ
เฮ้ยโหดูดิน้องก็สวยอ่ะเห็นป่ะ
สุดยอด
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ทางนิดเดียวยัง
ลงช่อง
เข้าช่องอย่างหล่อ
จะเอานะพี่
ลงช่องพอดีเลยโอ้โอกาสเขาน้อยมากเลยเว้ย1
เลยครับ
ใน 100ที่จะทำได้นะ
เป็นไง เขาต้องกดตัว X นะครับผม
กด
เฮ้ย
ที่ไมโลขึ้นมา
จีกดจี
ตกกระโดดลง
กดจี กูไม่เชื่อไอ้ทีมนั้นอีกแล้ว
อ้าวเฮ้ย
เราจะมาอยู่อะไรลำเดียวตรงนู้นนี่
สีเหลืองที่ไหนสีน้ำโชคไม่เป็นไรสีแดงมาด้วยกัน
ไป
มา
สีน้ำโชคต้องหนี
เอา
ไปพวกเรา
เลยต่อได้ไหม เนี่ยไอ้เหี้ยงงเลยงงเลยไปขับจักรยานดีกว่า
อ้าว หาย
ไปละเครื่องบินมาละ
โอ้ยเขามา เขามา
เครื่องบินมาละอุ้ยเครื่องบินมาละ
ไม่ว่าแต่เครื่องบินยังไงวะ
อุ้ยสองลำสองลำอุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยเอา
กดตัว F กดตัว F กดตัว F
ตัวเอฟเหรอ
กดตัว F
รถมาแล้วสปอนมาแล้วอุ้ย
กดตัว F
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
ไปแล้วเว้ยกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไปยิง
จะบ้า
อุ้ย
อุ้ย ไอโอ๊ตระเบิดไอ้สัส
สุดยอด
แรงเกิน
ยกให้เลยโอ๊ต
นิ้วกลาง
โอ้พี่
นะ
ยกนิ้วให้เลย
ยกนิ้วกลาง
ทำไมเห็นไฮด้าวะ
ไอ้ได้อยู่บนรถไงเรา
นะ
โอ้ย
อุ้ย
ปั่นไม้ปั่นเร็วครับปั่นเร็วปั่นเร็วไปแล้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 ว
ไปไปยิก เอาปานปานปานเราต้อง
ต้นไม้
ไปไป
Fuck you
ปานดีๆนะทางเนี้ยอันตราย
ไหน
แม่งด่านนี้ยากเพราะอะไรยากกว่าเครื่องบินเนี่ยแหละแม่งวนเองเนี่ย
ไหน ไหนเด้อเด้อเดี๋ยวโชว์เทพให้เด้อเด้อ
เฮ้ยชึบชึบชึบ เฮ้ยอะไรอะไร
ควายตายควาย
ว้าย
ไอ้ฟ้า
ตาย
ว้าย
โชเทพไอ้ยิกจะเรียนแบบพี่เหรอไอ้เกส
ควายตาย
เอาหมุน
เหลือคุณโบ๊ทคนเดียวละ
พี่โบ๊ทคอเอียงไหม
โอ้โห
เอ้า
อ้าว
ไอ้เหี้ย
ตายหมด
กูชนอะไรเนี่ย
อ้าว
กูเห็นว่ามันโล่งนะ
แม็ก
เออ
อยากจับมือพี่โบ๊ท
กูชนอะไร
เป็นเหมือนกันเลย
เฮ้ยมันชนอะไรวะโอ้มัน
นี่ผมไปจ้างแมกนีโต้มาไงก็เลยดูดเข้าหาเหล็ก
เออ
อ๋อไอ้สัส
X-Men ก็มา เดี๋ยวเจอไอรอนแมนไอสัตว์บินบินยิงเลย
เออ ผมนี่เหนื่อยใจเลยฮะ
X-Men หรือจะมาสู้มาเวล
เออ
จัดไป เฮ้ยไอ้เอ็นมึงแย่งเครื่องบินพี่เหรอเนี่ยโอ้โห
ยายเอาต่อยกันเองพี่
นะ
แม่งเหมือนกันไอ้สัตว์ขับไป
สีแดงเป็นสีนำโชคไว้รอดชัวร์ๆ
ไอ้นี่สีเหลืองนี่ปั่นเพื่อพ่อ
รักในหลวงรักในหลวง มา
สีแดงสีน้ำโชคสีเลือดไงเดี๋ยวมึงก็จะมีเลือดติดจักรยาน
เออ ขับ ขับอย่างกับขี้จะรั่วเลย
โอ้ย
ลงลงอุ้ยลงมาล้มเลยอะ นำโชคมาก
เฮ้ยเครื่องบินไม่ขึ้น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 
ไอ้เก๊เป็นไรขึ้นไปไม่ขึ้นไอ้เคน
เครื่องบินไม่ขึ้นตัดเครื่องบินไม่ขึ้นกดไม่ขึ้นตาย
โอ๊ยกูไม่ได้แดก
เฮียเฉียว
เอาแรงระเบิด
มือเฮ้ยตัดจะเฉียวตายมาหมดเลย
อ้าวนะ
อ้าวตายอ่ะ
จบชนะ เอาแพ้เหรอ
ใครวะเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้
อะไรวะ
ขับชนสะพานเลยอ่ะ
ใครเกี่ยว ผม
กูเอง
เฮ้ย
ขับชนสะพาน
ไอ้เน็ตโอ้โหแม่งใช้ระเบิดไม่ได้วะ
เครื่องของเจโทโบโค
สีเหลืองนี่เป็นสีนำโชคเปรียบ
สีเหลืองของกู
ผมว่าต้องขับชนผมอย่างเดียวงานนี้
เสมือนกับสีขี้
เหลืองของ
ปัดเพื่อพ่อเนี่ย
จะเพิ่งขับชนเลยเมื่อกี้ชนอะไรยังไม่รู้เลย
เสียงน่ากลัวมาก
เอาล่วงเฮ้ย
ระวังนะเฮ้ยโอ
มาเดี๋ยว้เก็บให้ดู
เครื่องแมลงเครื่องแมลงเครื่องแมลง
ต้องเก็บได้สักกี่คนดี
เอาดิเนี่ยเอาดิเอาดิเอาไปไปไป
สักกี่คนดี
เอาไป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 
ขึ้นมาอีกคันหนึ่งไปไปเอาไปก่อนเอาไปก่อน
บอกไว้เลยนะครับ
มา
เราไม่เก็บเก่งแต่เครื่องบินไม่เก็บ
เอามาแล้วคุณพบมาแล้วน่ะ หายแล้วเว้ยผมสายปั่น
เขาเลี้ยวกลับมาแล้วเขาเลี้ยวกลับมาแล้ว
เออรู้ตีโค้งไวมาก
ทางนี้แม่งโล่งชิบหายเลย
มา
โอ้
ว้าว
เบรกเบรก
โอ้
มา
เบรกเบรกถอยหลังถอยหลัง
What the fuck
เฮ้ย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 เน็ตเน็ต
รอบสอง
เออ
เน็ต ตายเลยมันจะดูตามตะแคงเลย ไอ้เหี้ยอะไรกูเนี่ย
พี่เต้บอกไข่แตกยัง
ลง
โอ้ยสัตว์
ไข่แตกเอ้าไอ้ไข่ไม่แตกเย็ดเข้
เอาไม่ตายด้วย
ไอ้เต้ขับลงเลยอ่ะไอ้ผมยังไม่ได้ชนเลย
เอาจัด
กูกดกูมันแต่ดูข้างๆไงแม่งกูจะเลื่อนเมาส์ที่หายตกเฉย
นะพี่
ไม่
เหนื่อยแล้ววะ
เลย
เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเรายังมีความหวังอยู่พี่ออฟไงพี่ออฟเป็นความหวังสุดท้าย
เหนื่อยแล้ว นี่ไงนี่ไง
โอ้ย
อ้าวตายหาไปแล้ว
ตายแล้วแต่ความกูเสียงหัวเราะงี้ ถ้าเตะขาได้ไหมเนี่ย
นี่ไงบินมา landing แบบซูเปอร์ฮีโร่เปล่า
ใครก็ได้ลงมาฆ่ากูที
ไม่แบบซูเปอร์ฮีโร่ไปครับ
ตายแล้วไอ้สัตว์ ตายยังออฟ
โอ้ยจะไม่เหลืออะไรล่ะ
ตายแล้วเรียบร้อยครับ
ชีวิต
เดี๋ยวแต่เขาต้องมาฆ่าเรา
หลอนว่า
อ๋อ living
แล้วกูเนี่ยเราล้างหมดเนี่ย
zone
เอาเหลือคนนึงเหรอ
แล้วผมเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยขับมาคุณเลือกขับมาหาผม
ได้ครับลงมาเลยลงไม้หมดเลยครับผม ลงไม้หมดเลยครับ
ขับมาหาผมข้างล่างผมอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ่ะ
เอาละ
แล่น
เราหมดเลย
ดิ่งมาอย่างแรงครับ
ทิ้งดิ่งมาเลยฮะทิ้งดิ่งมา
ดิ่งมาทิ้งดิ่งมา
ไหนอะ ไหนพี่อะ
อย่าไปเชื่อทีมนั้นเดี๋ยวเชื่อทีมนั้น
เอาละ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเดี๋ยวเชื่อพวกเขา
อยู่ข้างล่างถูกแล้ว
ข้างล่างนี่ไง
อยู่ล่าง
เดี๋ยวทิ้งดิ่งทิ้งดิ่งอะทิ้งดิ่งดิดิ่ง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 อะ แพ้แล้วหมดเวลา
จบ
แม่งเยี่ยโคตรพลาดเลยแม่งมองอะไรกูเมื่อกี้
มันดื่มไมโลเติมพลังไงพี่เดี๋ยวปั่นจักรยานไม่ไหวนะ
เพื่อสุขภาพ
อันนี้โดนใจ
เนท เดี๋ยวเนทสีฟ้าพี่สีเหลืองนะ เนทปั่นเพื่อแม่พี่ปั่นเพื่อพ่อ
ได้
เออ
โอ้เรานี่บ้านเรารักในหลวงจริงได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็น กูสิเอ้าขึ้นจักรยานไม่ได้คืออะไรอ่ะ
ไป กด F คุณโบ๊ทได้ป่ะ
หมดแรงเมื่อกี้หมดแรง
มันคือ
เฮ้ยเนสเกือบ
การขับหลอกเลยพี่มันคือการขับหลอก
เอา
รอขับหลอกเดี๋ยวมึงก็ไม่ได้ขับ
โอเค
อย่าอย่า
ไหนออฟแต่โชว์ดิออฟโชว์ดิ
ตีโค้งไปวะ
อย่า
เย็นชนหัวกูทำไม
เอาถอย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 
เอาตายป่ะตายป่ะตายเหรอ
ไอ้ เฮ้ย เมื่อกี้มันโลดแล้วเว้ยแต่ตรงปลายปีกมันมีแหลมๆอยู่อันนึงอ่ะ
ไหนคันหนึ่งวะ
ไหนเนี่ย
มึงมีทำไม
ตัวนี้
มา
มึงมีทำไมมึงเอาไว้เย็บผ้าเหรอ
บอกแล้วกินไมโลเติมไมโล
มันเอาไว้เกี่ยวพี่โบ๊ทโดยเฉพาะเลยเนี่ย
เติม
โอ้ยตาย
ไหนไหนเนี่ยไหน
ไอ้เหี้ยเบาๆยังระเบิดอ่ะ
สวย
ชีวิต
รู้สึกว่าออฟแม่งขับเครื่องบินเก่งที่สุดแล้วฮะ
เห็นไหม อยู่กับผมก็ไม่ใช่จะโชคร้ายตลอดเว้ย
น่าจะใช่ในนาทีนี้
โอ้
ยังไม่ได้เก็บใครนะเนี่ยมีแต่ไปแล้วก็หนีจบเกมเนี่ย
เออจริงๆทุกครั้งเลย ไอคนที่เก็บมึงนี่ตายหมด
ลาบมา
ไปเก็บอันนี้ตาแรกเมื่อกี้
อยู่ใกล้ๆมันก็ชิบหายกันหมดอะ
ขอกลับสีเหลืองวันนี้ปั่นเพื่อพ่อมั่ง
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วจะไปเลยเกม
ไปกันแล้วไปกันแล้ว
โอ้เสียงเครื่องบินแม่งอย่างกับเครื่องพ่นยุงเลยชิบหายมากันฮือเลยแบบ
ไม่มีใครตายหรอก
เห็นรีบปั่นเลย
มัน
เนี่ยมันรีบได้เท่านี้พี่ปั่นช้าๆก่อนตรงนี้มันเป็นสะพานเดี๋ยวตาย
ปั่นแล้ว มันมีก็เท่านี้ไม่มีมากมายเกี่ยวไหม
เดี๋ยวก็ดู ดังใครเขา
ไม่เกี่ยว ไอ้ตัดต่อได้ด้วย
เฮ้ยโอ้โหมาไอ้เหี้ยมาเกือบตายเกือบตาย
มีให้กระจอยลอย
เอ้า
อ้าว
อ้าวคุณโบ๊ท
ยอด ครับ
ไปซะแล้วอีกหนึ่งราย
แหมเมื่อกี้เกือบไม่รอดแล้ว
เมื่อกี้ แวะเติมน้ำมันอยู่ไงทำไมเติมน้ำมันเติมไม่
โอ้ยน้ำมันหมด
อ๋อ
ได้
น้ำมัน
เติมไม่ได้น้ำมันเนี่ย
มาบินเล่นอะไรข้างหน้าเนี่ย
โอ๊ตมึงทำอะไรของมึง มึงจะจอดรันเวย์เหรอ
นั่นน่ะสิ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงรอก่อน
เอ้าไม่ทันแล้ว
ย้อนรอก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงหยุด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  เดี๋ยวขอลองไปสำรวจพื้นที่
โอ้ หลบยังสวย
ไอ้เฮ้ย
อย่างหมา
ตายเหรอ
โอ้ย
เย้
ยังไม่ได้ยิงเลย
หลบยังสวยตายอย่างหมา
ออฟทำอะไรเมื่อกี้เท่แล้ว ถ้าปีกมันไม่เกี่ยวเหล็กเมื่อกี้
เกือบสวย
ไอ้ลงไปได้ลงไปเอาเครื่องบินเจ็ตมายิงพวกเขาดิ
ได้
ไปดิ
จะถึงหรือเปล่าเนี่ยเราตายก่อน
เครื่องบินอยู่ข้างหน้าเครื่องบินเจ็ตอยู่ข้างหน้า
อ้าวมันขึ้นไม่ได้เนี่ยเอาได้แล้ว
นะ
ไปแล้วฮะแล้ว
มา
รอบนี้ลองวิ่งไหมพี่
นาที
เออกูวิ่งน่าจะเร็วกว่าเยอะนะ
วิ่งกันดิไม่รอด
วิ่งไม่รอดแน่นอนเพราะ เมื่อกี้โอ้โหและในตอนนี้
มาอยู่
ตอนนี้ผมได้เห็น
พี่หลบดีๆพี่ มาแล้ว
คน
โบ๊ทสวัสดีครับเฮ้ยเมื่อกี้จะกดพลาดจะไปกดเลข8ไปโดน5
ผมได้เห็นคน
ปั่นอะไรมันเร็วๆ
วิ่ง
ตูมตูมไม่ตูมเว้ย
ร่วงอย่าร่วงร่วงโอ้โห จักรยานอยู่ไปนู่นเลย
วิ่งเนท
<laughs>
โอ๊ตไม่ตายเหรอ
ตายดิ
เอาเหรอ
ยกล้อ
ก็ตาย
โอ๊ตเป็นไรตายโอ๊ตไปลงแดดนะ
ยกล้อขับยกล้อให้ดูด้วย ขับยกล้อ
ไม่พี่ออฟโดน
กูนี่ระแวงซ้ายระแวงขวาที่ผาย
ขับยกล้อให้ดูด้วย นี่ยกล้อให้ดูด้วยเนี่ย
เดี๋ยวขิงจริง
ก็
คุณบอสครับ
แม่
อ้าย
โอ้ยพี่ออฟสุดยอด
ไอ้อ๋อมึงเอาคุณโบ๊ทอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรออฟ
มึงนี่
นี่
เดี๋ยวออฟกับพี่เจอกัน
ยกล้อเยอะ
นัดตีกันไหมเนี่ย
พี่อ่ะเป็นแค่ตัวถ่วงเว้ยให้เนสมันปั่นไปไกลที่สุด
เออ
ไอ้เนทที่เดิมโอ้ยเอ้ยขาดแค่มึงที่เดิมอีกแล้ว
ยกล้อยกล้อเยอะยกล้อเยอะ
เคียนไปไหนวะ
ไม่รอดอีกแล้ว
กูขับกูไม่รู้ขับยังไง
ไอ้เนสนอนใต้ต้นไม้ก่อนเนสนอนใต้ต้นไม้ก่อนลมมันเย็นลมมันเย็น เออดีมากเนสดีมาก
โดน
เนสอย่าลืมเนสเนสอย่าลืมเติมน้ำมันนะจักรยานอ่ะเติมน้ำมันหน่อย
หมดแล้วเหรอ
น้ำมัน
เกตตกไม่ได้เลย
เฮ้ยไอ้เนสจ่าย
มันต้องเติมอะไร
เนสจ่าย
เกมตบโยนนี่
ค่าทางด่วนจ่ายค่าทางด่วนก่อนเออจ่ายค่าทางด่วนก่อนเออลงไปจ่ายค่าทางด่วนก่อน
อันดับมา
เออลงไปจ่ายค่าทางด่วนก่อน
ไอ้เคนขับอย่างนี้สัตว์ก็ตาย อันนี้
ไม่รู้ว่าไหนมันถนนไหนท้องฟ้าวะเนี่ยชิบหาย
ลง
ตั้งสติดีๆขวาเลยขวาขวา
ขวาหรือ
ไอ้
ขวา
ซ้าย
เนสอย่าลืมนะต้องผ่านพี่แบ็คไปให้ได้ช่วงนี้น้ำมันท่วม เออไปผ่านดีๆ
มาแล้ว
รอแป๊บ
โชว์ skill หัวที่พี่ดูหน่อย
มึงอยู่ไหนเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเบิ้มไม่ใช่คำนี้เดี๋ยวเบิ้ม
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้
เรียบร้อยโชว์
ขวาเลยขับขวาเลยเนี่ย
มาแล้ว
เนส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 
เดิน ออกไปอีกเกี่ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนสเลย
ตรงไว้ตรงไว้ตรงไว้
เอาตกแล้วเอาไม่ต้องทำอะไรก็ชนะได้
ยัง
ไม่สน
ถ้าเมื่อกี้ไม่มีที่กันนะ
ไม่ได้มอง
ต่อ
ยอด
ไม่ได้มองเลย
ขับต่อ
เนสเนสเนส
เฮ้ยมันจะไปเอาไฮด้าแล้วเกต
เฮ้ยมึงจะไปหอยได้อะไรเคน
มึงวนไปขับเล่นอีกอะ
เอ้าไหนบอกมาตกแล้วโอ้โหพวกสัตว์
บอกว่ายังบอกว่ายัง
ยัง
ใจ
อะไรนี่
เฮ้ยกด
แล้ว
ไหนพอวะ
ขึ้นไปกด F ไอ้เคนกด F กด F แล้วกระโดดแบบชักล่มแล้วเราก็ขโมยไฮด้าไปก่อนเงี้ย
มันมีร่มเหรอพี่
เออสุดยอดสุดยอดได้
เออแบบนั้นอย่างงี้ลองดู
เออ
ดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ไอ้เหี้ยโดดไปไม่มีร่ม
มีร่ม
จำได้ว่า
เนสใจเย็นใจเย็นช้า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 
เดี๋ยว
เนสเนส
ตรงไป
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่
เนสช่วยเขารู้ไว้
เหี้ย
ว่าเรามีฝีมือ
ว่าเรา เออ
เนสตรงนี้ลงเดินตรงนี้ลงเดินตรงนี้ลงเดิน
รอ เดินเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ได้
โดด
ปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วง
โซ่
เฮ้ยไอ้เนส
ชนะแล้วชนะแล้ว
เราไม่ชอบ
ใครมันให้ลงเดินวะ
พี่โบ
มึงเดินทางเดินทำไม
ชนะแล้ว
รู้จักไหมสไปเดอร์แมนอ่ะ ต้องปีน
ผมไม่มีที่พ่นใหญ่
ชนะจบแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชนะแบบงงๆโดยไม่ต้องทำอะไรแค่ขับเครื่องบินวนไป
ไม่ทีมนี้จะบอกว่าเหมือนกันทีมนี้จะบอกเหมือนกันว่าแพ้แบบงงๆเหมือนกัน
มีดวงเกือบตาย
เห็นไหมบอกแล้วอยู่กับไอเนสแล้วปวดหัว
คำสั่งมาผมก็ทำไง
อยู่กับไอเนสแล้วปวดหัว
เอ๊ะใครบอกให้ลงเดินดะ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 รู้เรื่องเหรอ
โอเคครับผม
ใครวะใครวะ รู้นะเว้ยแม่งเอ้ยพาทีมแพ้เนี่ย
ไปแล้วครับผม
เหนื่อยโอเคผมเจอกันใหม่แบบหน้าครับผมแบบหน้าเป็นอะไรก็ฝากกด subscribe รอดูเลยนะครับผมบ๊ายบายฮะ
ครับกด subscribe นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับผมกด unsub feeling lock ด้วยนะครับผม
เหนื่อย จบแล้ว